เราจะไปไหนกันเอ่ยพ่อลูก ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะอพยพกันไปที่ไหนเอ่ย
Why don't we use this? Where's a bus when you need one?
ไปที่ไหนกันนะเพื่อนๆค่ะตามไปเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปดูกันนะคะว่าวันนี้ แม่ส้มและครอบครัวเราจะไปที่ไหนกันเอ่ยหนาวมากทั้งหนาวทั้งฝนค่ะ ตอนนี้รอรถเมล์มารับนะคะ
Oh, the bus is coming our way.
สองพี่น้องก็จะตื่นเต้นมากค่ะ
He's, he's on his
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ สองพี่น้องอากาศข้างหน้าอ่ะก็จะหนาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้สั่นหมดแล้วค่ะ ดูคุณสามดูพ่อใหญ่สิคะ หนาวสั่นเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกด้วย เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย ตามไปเลยค่ะ ตามไปดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะ
What is this for?
ตอนนี้เรานั่งรอผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเพื่อนค่ะ ข้างใน ข้างในรถเมล์ก็จะสะอาดตาเชียวค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย ตามไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามไปเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ สองพี่น้องตื่นเต้นใหญ่เชียวค่ะ นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะคะ คนสวยของแม่ ตื่นเต้นเชียวค่ะสองพี่น้องตื่นเต้นเชียวค่ะว้าว แต่งตัวยังจะไปขั้วโลกเหนือใช่ไหมคะลูกชายค่ะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยจะไปที่ไหนกันเนาะวันนี้เนาะ พ่อใหญ่ก็ตื่นเต้น